เดี๋ยวพาชมงานโครงสร้างนะครับ ก่อนตัดหัวเข็มนะครับ ก็มีแมคโครขุดเสาเข็มตอกเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ ก็ขุดรอบเสาเข็มจะทำ footing อันนี้เดี๋ยวพาดูก่อนทำ footing นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนมันประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน พอเราตอกเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ ตอกเสาเข็มเสร็จแล้วก็จะมีแมคโครนะครับแมคโครมาขุดรอบๆเสาเข็มนะครับ เพื่อที่จะทำ footing นะครับทำ footing แล้วช่างเนี่ยเขาจะต้องตีลายนะครับ เขาเรียกว่าตีผังตีอะไรอีกรอบหนึ่งนะครับนะเพื่อวัดดู center ศูนย์กลางต่างๆนะครับ อันนี้ผมใช้เข็ม I22 นะครับ ความลึก 18 เมตรนะครับ แบบว่ารองรับบ้าน 2 ชั้นได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ครับอันนี้เดี๋ยวพาดูเดี๋ยวก็ตัดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดหัวเข็มนะครับ ตัดก็ไม่เยอะครับ ตัดน่าจะประมาณเกือบๆถึงพื้นนะครับมาก็ตัดหัวเข็มออกอะไรออกนะครับ อันนี้ก็ก่อนจะเริ่มทำ footing นะครับ ก่อนเริ่มทำ footing ก็ประมาณนี้ตอกเสาเข็มเสร็จ ทำ footing เสร็จเทปูนแล้วก็ทำคานเทคานก็เหมือนหลังนู้นนะครับคร่าวๆประมาณนี้ ครับตั้งแต่งานรากฐานโครงสร้าง นะครับ นี่ก็จะเป็นเสาเข็ม เสาเข็มก็จะลึกลงไปในดินเลย นะครับ โครงสร้าง มั่นคงมากนะครับ ประมาณนี้ก็ช่วงนี้ที่สำคัญนะครับ เป็นหน้าฝนนะครับ คือถ้าเราจะเท footing เนี่ยน้ำในหลุมเนี่ยต้องดูดออกให้หมดนะครับเนี่ยอย่างเช่นหลุมเนี่ยนะครับมีน้ำต้องดูดออกให้หมดนะก่อนเท footing นะครับก่อนเทปูนต้องเอาน้ำออกให้หมดก่อนนะครับถ้าเทปูนไปแล้วเนี่ยปูนมันจะเซ็ตตัวไม่ค่อยดีนะครับ ถ้ามีน้ำอยู่ในหลุมแบบนี้นะ
ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายเริ่มต้นยังไงนะ ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อยากเริ่มลงมือทำหรือกำลังลงมือทำอยู่ อยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับ ใครสนใจเรียนคอร์สเนี่ยก็ทักไลน์มาได้เลยนะ ผมจะสอนปูพื้นฐานให้นะครับ ชี้แนวทางให้ ไม่มีทุนทำยังไง มีทุนทำยังไงนะครับ มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง กู้เงินธนาคารทำยังไงนะครับ ประมาณนี้สนใจทักไลน์ได้เลยครับ